ราบเท้าหลวงพ่อ ที่ <coughs> เคารพอย่างสูง ลูกชายของกระผมผูกคอตายภายในบ้าน วิญญาณจะอยู่หรือจะไปที่ไหนผมไม่ถาม เพราะไม่อยากรบกวน แต่ที่กำลังเป็นทุกข์อยู่ในขณะนี้ก็คือว่าคนในบ้านมีความกลัวผีคนที่ผูกคอตายเป็นอย่างมาก กินไม่เป็นอันนอนแล้ว
ใช่ใช่ใช่ถูก
ก็ถูกนะ
อันนี้ไม่เถียง มันตรงกับแบบฉบับของฉันเลยเวลากินไม่นอนนอนไม่ได้กินแม่มันกลุ้มใจ
โอ้นี่ เขาคงจะพูดตามความเป็นจริงเหมือนกันนะ
ใช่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 
โอ้กินไม่ได้นอน ก็อยากจะขอบารมีหลวงพ่อขอคำแนะนำจะเป็นคาถาจะเป็นของขลังอย่างไรประการใดเพื่อแก้ปัญหาความหวาดกลัวของคนในบ้านปัจจุบันนี้ด้วยเถิดขอรับ
นี่เอางี้สินะ
ครับครับครับ
มีคาถายุบทในเจ็ดตำนาน
โอ
ในบ้ทกรณี แต่ท่องตอนเมตตัญญสัพโร
โอ้
นี่เทวดารักผีรัก
ครับครับครับ
อย่าลืมนะ
ครับ
ไปดูเจ็ดตำนานบทกรณีบทย่อ บทเล็กอะ
ครับครับ
แล้วตัดเอาครึ่งหนึ่งเฉพาะขึ้นเมตตัญญสัพโรว่าไปจนจบ
อ๋อครับครับ
คือบทนี้ที่พระเคยไปเจริญกรรมฐานในป่า
โอ้มีเรื่องเลยเลยครับ
ในสมัยพระเจ้านะมีเรื่องสิ
ครับ ครับครับ
เวลานั้นเทวดาทุกเทวดาแกก็ต้องอุ้มลูกอุ้มหลานจากยอดไม้ใช่ไหม
โอ
คิดว่าพ้ระจะไปวันสองวันนี้พระก็จำพรรษาเต็มพรรษา
ครับ
พอกลางกลางพรรษาเทวดาเห็นไม่กลับก็ชักรำคาญ ก็แสดงเป็นเสียงเสือบ้างเสียงสิงบ้างเสียงให้กลัว
โอ้
แต่ในพรรษาพระก็กลับไม่ได้ออกพรรษาก็มา
ครับครับ
แล้วมาหาพระเจ้าก็เล่าให้ฟัง พระพุทธเจ้าถามมีความสุขดีหรือเธอก็บอกว่าตอนต้นมีความสุข แต่ตอนหลังไอ้เสียงที่ร้ายแรงที่น่ากลัวมันปรากฏทำให้ไม่สบายใจ
โอ้
พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเธอไปป่าเธอไม่เอาอาวุธไปด้วย
ไม่เอาอาวุธไปด้วย
อาวุธนะ
ครับกับอาวุธนะ
พวกนั้นก็ถามว่าในพุทธศาสนามีอาวุธหรือพระเจ้าบอกว่ามี
โอ้
ไม่ใช่มีดไม่ใช่ขวานไม่ใช่ธนูเป็นคาถา
อ๋อ
พระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำเมตตาสัพโร
ครับ
พระองค์นั้นกลับไปอยู่ใหม่เทวดารักเลี้ยงของเลี้ยงข้าวเลี้ยงของบิณฑบาตสบายกินข้าวเทวดา
ครับครับครับ
ก็รวมความว่าคาถาบทนี้ผีก็ตามเทวดาก็ตามรักไม่มีอันตรายนะ
ครับครับพอก็จะสามารถแก้ปัญหาครอบครัวเขา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเมตตัญจะสัพพโลกต้องว่าให้เต็ม
ก็ไหวให้หมดเลยหน่อยเดียวไม่มาก
อ๋อ ครับครับครับ